บรรยากาศก็สิครึมๆ กสบายดีพ่อแม่พี่น้อง ทุกคนทุกคนมาสมองสุบอน ที่เข้ามาติดตามรับชมช่องรจนาสาวลาว มื้อนี้ก็มาผมมาพอกันตอนเช้าๆพ้นกำลังกำลังรินลงมาอีกแล้วพี่น้อง อยู่ หน้าบ้านน้ำมงพี่น้อง เขาสุกเลยได้พี่น้อง ใกล้จะพอเกี่ยวละ หน้าก็ได้ ฝนก็ยังตกลิ้นอยู่ เมื่อคืนนี้ สลจนากะกับบีบีสองคนพี่น้อง นอนอยู่เทียงนาหน่อย หลังจากฝนตกเนาะฝนตกแล้วก็ นอนเผาต้อนพี่น้องเอ้ยเผาต้อนทางหน้าคันบ่เผาก็บ่ได้กิน ย่านเขาเจ้ามาหลักยาม นอนกะสองคนกัน ย่าน ย่านคนแน่ย่านคนมาหลักยามปลาแน่ <laughs> ก็เลยเป็นอันนอนบ่หลับพี่น้องเอ้ยเมื่อคืนนี้นะ ตอนนี้ก็อยู่ พาพี่น้องมาหลอกบนเขาพี่น้อง เขากำลังสุกพี่น้องเอ้ย กายเหมาแล้วก็มีพอเหมากำลังพอเหมาก็มีเนาะ ทั่วทุ่งเลยพี่น้องเอ้ย ใกล้จะบ่เห็นเขาเขียวแล้วพี่น้อง ใกล้จะเห็นแต่เขาเหลืองเลยนะพี่น้อง ป้ากับไปยามมาเลยพี่น้อง อยู่เทียงหน้าพู้นแหละตั้งไว้อยู่เทียงเนาะ พาพี่น้องลงมาเบิ่งมาชมเขาซะก่อน หญ้าลายบ่พี่น้องตัวนี้ ให้นี่หญ้าลายเนาะ ออกไปแล้วพี่น้องเอ้ย ออกไปออก ชุกไปชุกยามผลชุกตอนผลตก ตะหน่าย เขาไป เป่งหน้าเมื่อเช้านี่สโลจนาเป่งหน้าเบิดละบัด บ่ได้จงไว้ละพี่น้อง สุกใส่สิบ่แห้งอยู่ เราคนลิ้นนั่นเนาะ ใส่ตีนเล็กสุปีแหละ แก่เขากะ เป่งหน้าบ่เบ่ พ้นลิ้นได้นี่พี่น้องตอนนี้ พ้นลิ้นแยะแยะแยะอยู่ สุภากันนี่ ไปซีมคึม ไปซีคึมคึมถึงผา เขาคนนี้ ตัวนี้บรันได้สุก กำลังพอเหมาพี่น้องตัวนี้ อะไรที่มันงามมันก็ออกก่อนแล้วก็มันก็สิสุกก่อนเนาะ วันนี้เป็นวันพระพี่น้อง วันศีลใหญ่แต่สลดจนาก็บ่ได้ลงพี่น้อง เพราะว่าใส่ไปเรียบร้อยแล้วบ้านสลดจนาเมื่อวานนี่ เสียงหูน้ำหัวนี่บ่ต้องว่าเนาะ ท่อ ข้าวหน้านี่งามเลยพี่น้อง งามเสมอต้นเสมอปลายเลย พังเบิ่นเนาะพี่น้องฝนเดือนนี่ก็ดีแห้ง ตกโอ้ยกระดอกกระเดี่ย มากระบาได้มือ มือหนึ่งนะ นี่แมลงมือที่สองมาแมลงฝนก็ตกถือลงมาอีก ว่านก็เฮ็ดอีก มักแห้งเลยว่าน น่าจะเหลือไกลบ้านพี่น้อง นี่จะก็ไผ่บ้าน เจ้าแม่ก็จะลงมาเผาไก่ เพราะว่ามันไก่บ้านแล้วก็ไก่เขาเจ้า ผู้เขาเจ้าบุครั้งเนาะเป็นไก่เขาเจ้าผู้บุครั้งก็ มันก็จะลงมากินเขาค่ะ เราก็จะได้ลงมาเผา หาขนาดนะพี่น้อง พอดีเลย ปล่อยงัวเนาะ เป็นสาว ห้อยนี่นะสุกก่อนหมู เขาพี่น้อง สุกเบิดละ ขนาดเราเผายังมีห้อยจ่อ ลูกสาวก็ขึ้นไปอยู่เฮือนค่ะ เอาปลาขึ้นมาใหญ่เลือกแล้วก็ มาลงมาเลย มานอนก็ยังไม่ได้กูพี่น้องเลย นอนเมื่อคืนสองคนมุ้งก็ขาดขาด ยังน้อย หมอแกงหน่อไม้มันจะลองแล้วมีเตามีหมอแกงหน่อไม้ลงมาไหวเลยได้ เดี๋ยวพี่น้องปลา พยายามมือสาวนี่พี่น้องฟังได้นี่นะบ่มี พี่น้อง ได้เจอไปได้ เราก็ไปถ่ายตอนยามเนาะเพราะว่า เราบ่มีผู้บ่มีตากล้องพี่น้องเลย งามเลยพี่น้อง มีแต่ปลาขาวมน เนาะ ปลาซิวก็บ่หลายเนาะ บ่เฮ็ดปลาแดกพี่น้อง ไหลอะดอกอันนี้ก็ได้ มันลงไปท่ออยู่ในอันหนาอันตอดนะพี่น้องมันบ่ยอมลง จะโรจนาก็เลยไหลอ่ะ ลูมลงเลยบัดก็ยังบ่ได้เบิดปลาใหญ่นั่นบืนไปพี่น้องเอ้ย พวกปลาขอปลานะปลาดุกมันบืน ลงตอดลงหลีลายแท้ ตอนนี้กำลังมาเลือกแล้วพี่น้อง นี่เด็กปลาขาวมนเนาะ อืม ปลาขาวมน
อย่ามาเลยสิเลือกซอยปานซอยป่านซอยเอื้อย
ก็ฮุบให้แม่สตันมามกแน่ แล้วก็ได้ยันเราบ่ได้ยันจนบ่ลงของเรา
มันมามันบ่ลงมันขึ้นมันพยายามมันเอามันบ่ลงมันลงมันก็เอามาแล้ว
อันนี้คือตอนของเฮาเนาะพี่น้อง ที่ไหลเอาป่าพี่น้อง จะเหลือจะนั่นไหลเอาพี่น้องเอ้ยมันบ่ยอมลงกัน อันนี้ลงมาเลาะใหม่พี่น้อง ขึ้นไปเลยรอบหนึ่ง ลงมาก็เห็นเป็นแผ่นอยู่ก็เลยไหลเอาอีก ไม่ยอมลงเลยพี่น้อง ห้องสองสอง ขึ้นไปเบิดเลย เดี๋ยวเราเบิ่งเราชมกันพี่น้องว่าสิ ถือหรือบ่ถือกันเนาะ ไหลตอนนั้นคือลงอยู่ได้พี่น้อง ไหลตอนนี้จะสิเป็นอะไร พยายามขึ้นมาแล้วพี่น้อง ขอลงหรือบ่ บ่เห็นพี่น้องเอ้ยปลาขอตัวบ่ใหญ่หนึ่งบ่เห็น ใส่ก่อนพี่น้องเอ้ยกำลัง ลุ้มลงอีกเลย ไปแล้วพี่น้องสำหรับคลิปนี้กันเลย พบกันคลิปหน้าพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยพี่น้องเด้อ ไม่เป็นไรเนาะรอบนี้ ฝากกดไลค์กดแชร์พี่น้องกดติดตามกดกระดิ่งให้ด้วยพี่น้องเด้อ เข้ามาเป็นกำลังใจให้เด้อพี่น้อง ไปแล้วพี่น้องพอกันคลิปหน้ามายามตอนให้แม่เฒ่าตันเลยเนาะพี่น้อง มายามตอนให้เรา ของเราก็ได้หลายเติบเลย ให้พี่น้องเบิ่งหน่อยแม่เฒ่าตัน ของเพิ่นก็ได้
แง่พี่น้องเอ้ยขอได้ปลานี่
ของเราก็ได้หลายเติบพี่น้อง
เด้มครึ่งกระตา พอดี
ชั่วชั่วอยู่แต่ว่ามันบ่ลงเนาะ
อ๋อเชื่อเชื่อมันมาลงพี่น้องเอ้ยปลานี่ไม่น่านี่
อันนี้ขาวหน้ามันตันพี่น้อง เดี๋ยว
ยืด
ไปแล้วพี่น้องบ๊ายบาย